สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยนะคะว่าอะไรอยู่ในตะกร้า น้องไก่แจ้นี่เอง น้องขึ้นมาทำอะไรบนนี้นะ ไปแอบดูกันเลยค่ะ
ไม่จิกไม่จิก
โอ้โห นี่เลยจ้า น้องแอบขึ้นมาไข่ไว้ ตะกร้าสูงนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องบินขึ้นมาได้ยังไง นี่ค่ะ มีเอาเข้าไปเก็บต่อด้วยนะคะ ค่ะ เราแอบมาดูไข่ของน้องตอนที่น้องไม่อยู่นะคะ ลองนับได้ประมาณเจ็ดฟองนะคะ หลังจากนี้หนึ่งเดือนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องจะฟักหรือเปล่า ว้าว มาแล้วค่ะทุกคน น่ารักตะมุตะมิ เต้าไก่น้อย ดูสิคะเขากำลังฟักออกยังแตกไม่หมดเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เด็กๆออกมาครบทั้งเจ็ดตัวเลยนะคะ ลองให้น้องกินอาหารน้องชอบมากๆค่ะ
พ่อกลัวหนูเสียแหละ